แก่แล้วแก่เลย
สวัสดีครับ
แก่แล้วแก่
สวัสดีค่ะ
ทำยังไงลูกวันนี้เราจะมาอะไร
เลย
ลองมาถอนฟันอีกรอบนึงหักอีกแล้วใช่ไหมลูกหักอีกแล้วใช่ไหมครับโอ้โหดูน่ากลัวจังเลย เดี๋ยวนะ เอาแล้วนะพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยังกลืนน้ำลายก่อนกลืนน้ำลาย พร้อมแล้วใช่ไหมเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม อึดอึด
เดี๋ยวไม่ออก โอ้ยมันเจ็บไหม
อ้า ได้แล้วได้แล้ว
อยู่ในปากเหรอ
เออได้แล้วเออเออตุยตุยตุยให้ปะ เดี๋ยวได้แล้ว ฟันซี่ที่สองของพี่โฟอืม
ออกไปแล้วไอ้ยา
นี่
เพิ่มแป๊บเดียว
น้ำลาย
อย่าได้แล้วจ้านี่ฟันซี่ที่สองของพี่โฟนครับ
เพิ่มแป๊บเดียวโดนท่อนไปเลย
อืม ไหนขอดูหน่อยครับ เย้ ฟันหายเลยอย่าอยู่เฉยๆอ่ะมันยังไม่โฟกัส ดูอุ้ย เจ็บไหมลูกอู้คนเก่งเก่งจังเลยครับ โอ้ อันนั้นอันนั้นจะหักอีกแล้วล่ะลูก ใช่ไหมแต่ดูดิ อันนี้ยังไม่โยกลูกยังไม่โยกยังยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ไม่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 เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไอ้เสื้อเช็ดลูกเดี๋ยว อืม
ไปวนปาก
มา ขอถ่ายคลิปอีกทีนึง อ่านี่จ้า พี่พี่พี่ฝนเก่งไหมเอ่ยนี่พี่ฝนมองแล้วกล้องพี่พี่ครับพี่ฝนเก่งไหมเอ่ย นี่ป้าถอนนะฟันออกมาเลยนี่ซี่ที่สองแล้วครับ ไหนยิงฟันให้พี่น้องดูด้วย ยะเออ เก่งมาก ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายเจ็บไหมลูก เจ็บนิดหน่อยใช่ไหมลูกโอเคโล่งไหมโล่งปากไหม รู้สึกยังไงลูกเนี่ยหนูหนูกินไอ้นั่นไม่ได้แล้วนะข้าวโพดอัดง่ำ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 ข้าวโพดไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ฟันหลอเหมือนสองซี่เลย ไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับ